สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจอัลติสมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สุวินทวงศ์สี่สิบหกครับสำนักงานใหญ่แห่งใหม่เดี๋ยววันนี้ผมจะพาพี่ๆครับมาอัปเดตอัลติสครับมีทั้งคันที่เข้ามาใหม่นะครับแล้วก็มีทั้งคันที่รอปรับสภาพอยู่นะมีทั้งอ่ะโฉมหน้าแบนเลยนะครับราคาเริ่มต้นแบบแสนสี่นะย้ำนะคลิปนี้นะครับได้เห็นอัลติสครับ ราคาเริ่มต้นแค่แสนสี่ครับปีสักสองพันสิบนะใครอยากซื้อสดครับเอาไปใช้งานต่อได้เลยนะอัลติสเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความอึดคุ้มทนครับและโฉมที่สองคือโฉมนี้ครับโฉม Minor Change นะครับปีแบบสิบแปด สิบเก้าก็มีจอดอยู่ตรงนี้สองคัน นะแล้วก็โฉมสุดท้ายครับโฉม new นะครับโฉมปัจจุบันนะครับมีทั้งสีบลอนด์ครับมีทั้งสีขาวมีทั้งสีเทาฟ้าแบบนี้นะสีดำก็มีนะครับแต่ไม่ได้จอดตรงนี้นะสีดำมีจอดอพร้อมขายนะปรับสภาพเสร็จแล้วเจนหน้าตาแบบนี้นะครับราคาเริ่มต้นแบบสามปลายสี่ต้นนะปีแบบยี่สิบขึ้นไปนะครับอ่ะใครสนใจก็สามารถติดต่อหาผมครับเป็กผู้จัดการฝ่ายขายนะครับเรื่องอัลติสไว้ใจผมได้นะครับสัญญาจะคัดคันที่คุ้มค่าและน่าใช้ให้พี่ๆเลือกชมก่อนเลยนะครับทั้งไฮบริดและเบนซินครับเดี๋ยวคลิปนี้คุณจะได้รับชมกันนะเดี๋ยวพาไปดูคันที่เริ่มต้นแสนสี่ก่อนดีกว่าไหมนะเผื่อมีใครอยากได้อัลติสครับที่งบจำกัดนะครับผมมี ที อาร์ ดี ปี สองพันสิบ ครับราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน อยู่หนึ่งคันนะครับทักมาได้นะคันนี้นะครับเดี๋ยวดูราคาให้นะแต่ราคาหน้าป้ายเขาเนี่ยอยู่ที่หนึ่งสี่เก้านะสำหรับคันนี้ครับ Altis ครับ หนึ่งจุดแปด อ่า หนึ่ง เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะ ที อาร์ ดี นะอันนี้ หนึ่งจุดแปด หรือ หนึ่งจุดหก เนี่ยนะอันนี้ หนึ่งจุดแปด นะครับ ที อาร์ ดี Sportivo นะครับได้เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ด้วยนะแต่ไมล์เยอะนิดนึงนะครับเลขไมล์ประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่น นะแต่ Altis ครับขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความคุ้มความทนนะครับอันนี้เราปรับสภาพให้พร้อมใช้นะครับทะเบียน เก้าหนึ่งหนึ่งแปด นะปี สองพันสิบ ครับได้เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ตัว ที อาร์ ดี นะสีขาวด้วยนะติดไมล์เยอะนิดนึงนะแต่ราคามันถูกครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะได้เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย แล้วนะครับได้ล้อแม็กแล้วนะแล้วก็มีนี่ปีกนกติดข้างหลังอย่างนี้ นะครับเผื่อมีใครสนใจนะครับ ที อาร์ ดี นะครับตัวหน้าแบนนะราคาแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะไปใช้งานต่อนะได้อีกพักนึงอะนะราคาแค่แสนกว่าบาทครับเพลงดังแอร์เย็นเนาะขับรถเที่ยวปีใหม่นะครับ อ่าแล้วก็การ maintenance มันก็ถูกครับบำรุงรักษาง่ายนะสนใจทักมาได้เลยสำหรับคันนี้ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ อ่ะมาดูคันต่อไปดีกว่าคันนี้เลยนะน้องบอยกำลัง อ่า แงะรถอยู่นะคันนี้เป็น เบนซินเนาะ หนึ่งจุดหก ใช่ไหม หนึ่งจุดหก รุ่น G นะครับทะเบียน ห้าหกห้าสาม นะถ้าเป็นเรทประมาณเนี้ยผมมีไม่แน่ใจว่าคันนี้หรือเปล่านะจะมีแบบไมล์แบบแสนหกแสนเจ็ดแสนแปดนะครับราคาจะอยู่แค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน สำหรับปี ยี่สิบ นะ แต่ถ้าปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด เอาไมล์แสนต้นผมก็มีนะครับ ราคาก็จะขยับขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็ สี่สองเก้า เนี่ยครับ มีหลายคันเลยนะ สี่สองเก้า เลขไมล์ประมาณแสนหกแสนเจ็ดแสนแปดนะ คุณจะผ่อนอยู่แค่ประมาณสัก เจ็ดพันสองร้อย ตลอดสัญญา ใครหาอัลติสนะครับโฉม new นะครับ สีขาวแบบนี้นะมีนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลย ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง ครับ มาดูคันนี้ดีกว่านะ น้องเขาเพิ่งเปิดรถเลยนะคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ผมแนะนำนะครับ ทะเบียน เจ็ดหนึ่งสี่หนึ่ง ครับ ได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลย เลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพัน ครับนะเป็นรถหน่วยงานนะครับ รถประจำตำแหน่งหมดสัญญาเช่าครับ สีบรอนซ์ นะสีบรอนซ์เงินนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพัน ครับ ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะ สี่สี่เก้า นะครับ จะผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันหกร้อย นะครับ แต่ได้อัลติสนะครับ ได้โฉม new นะ และปีมันก็ใหม่ด้วยนะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลย มาดูภายในกันสักนิดนึงนี่เป็นไงสวยไหม นะครับ ภายในเบาะสีดำคอนโซลสีดำครับ และโฉมนี้ที่เขาน่าใช้อ่ะเพราะอะไรหนึ่งเลย มีแอร์หลังให้คุณแล้ว นะครับ เป็นอัลติสโฉมแรกที่มีแอร์หลังครับ และช่วงล่างนะครับเขาจะเป็นแบบปีกนกคู่ครับ แยกอิสระซ้ายขวา double wishbone แล้วนะ เป็นปีแบบที่ราคาถูกที่สุดแล้วนะสำหรับคันนี้ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับ ไมล์แสนหกหนึ่งพันนะผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันหกร้อย ตลอดสัญญานะสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์ด้านล่างนะครับ ไลน์ ไอ ดี ไลน์ด้านล่าง มาโซนนี้ก็จะมีแคมรี่นะมีแคมรี่จอดอยู่ สอง คัน มีโคโรล่าคอสด้วย มาแวะโฉบแคมรี่คันนี้ดีกว่า สองแปดสองศูนย์ นะคันนี้ สองแปดสองศูนย์ ครับแคมรี่ สองจุดห้า นะ G นะครับ ไมล์หกหมื่น รถบ้านมือเดียวนะครับ ไม่เคยผ่านไฟแนนซ์ด้วยเจ้าของเขาซื้อสดนะครับคันนี้ได้ไมล์หกหมื่นนะหกหมื่นกว่าๆราคา เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน เจ็ดหกเก้า ผ่อนประมาณสัก หมื่นสอง กว่าๆนะฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสอง กว่าๆนะครับแต่ได้ไมล์แค่ หกหมื่น นะ ตัว สองจุดห้า G ได้เกียร์ แปด สปีดครับ มีกล้องถอยมีจอทัชสกรีนซันรูฟมีให้คุณแล้วแบบนี้นะคันนี้เจ้าของเดิมติดชุดแต่งนะให้นะก็มีสเกิร์ตสปอยเลอร์ครับแม็กสิบแปดครับ มีแพนเนอร์ชิพมี cruise control ออกมาใหม่ล้านห้ากว่านะ ตอนนี้เหลือแค่ เจ็ดหกเก้า เองนะ ได้แม็กสิบแปดแบบนี้ สีขาวมุกสภาพสวยครับ สนใจนะเบอร์ด้านล่างนะครับ ทักมาขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ สองจุดห้า G ไมล์น้อยๆแบบนี้ Corolla Cross ครับ คันนี้ปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม นะไมล์ประมาณ เก้าหมื่น กว่าๆนะครับเป็นคอร์ส หนึ่งจุดแปด ไฮบริด Premium Safety จี อาร์ Sport ชื่อยาวมากนะครับได้สีดำนะครับ เป็นตัวท็อปสุดแล้วก็เป็นตัวแต่งนะ G อ่าเป็นคอร์ส จี อาร์ นะคันนี้ราคาอยู่ เจ็ดเก้าเก้า นะครับ ไมล์ เก้าหมื่น กว่าๆนะฟรีดาวน์คุณจะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสามพันสี่ร้อย นะสำหรับคอร์ส จี อาร์ แบบนี้นะครับปีก็ค่อนข้างจะใหม่นะ ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม นะครับอ่ะมาดูโซนด้านนอกครับ ผมมี Altis ครับสีเทาฟ้านะผมมี Altis ไฮบริด ผมมีอัลติสที่แบบสีบลอนด์เนาะราคาแบบ สี่แสน ต้นๆนะผ่อนสัก เจ็ดพัน ต้นๆนะครับให้พี่เลือกชมเลือกใช้อีกหลายคันนะครับอัลติสมือสองนึกถึงบริษัทเพชรยนต์นะครับสามารถทักเข้ามาได้เลยอ่ะคันนี้แปด แปดสี่หนึ่งหกเป็น สองจุดห้า พรีเมียมปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์อยู่ ห้าหมื่น โล นะคันนี้ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะเก้าห้าเก้านะครับก็จะผ่อนอยู่ rate เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นี่จะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นหกพัน กว่าๆนะครับ ไมล์อยู่ ห้าหมื่นสามพัน ปี ยี่สิบสอง ครับนะเป็นตัวหนึ่งเออเป็นตัว สองจุดห้า พรีเมียมนะครับเป็นเบนซินล้วนตัวท็อปอะนะครับ อ่า gen แบบ minor change แล้วปี ยี่สิบสอง นะครับไมล์ ห้าหมื่นสามพัน นะ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ออกมาใหม่ ล้านหกไหมประมาณนี้นะครับตอนนี้เหลือแค่ เก้าแสน กว่านะครับรถเพิ่งใช้งานมาประมาณ สองถึงสาม ปีเองนะครับไมล์ก็เพิ่ง ห้าหมื่น โลอ่ะสนใจเบอร์ด้านล่างนะครับทักเข้ามายินดีให้คำปรึกษาครับมาดูสองคันนี้ดีกว่า จอดคู่เลยนะครับสีเทาฟ้าไฮบริดหนึ่งคันเบนซินหนึ่งคันนะครับเบนซินคันนี้ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน สี่สามเก้า จะผ่อนประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อย นะไมล์ประมาณ แสนหก นะครับคันนี้เลขไมล์ประมาณแสนหกครับใครหาสีเทาฟ้าครับติดต่อเข้ามาได้นะคันนี้ทะเบียนหกแปดห้าสี่ไมล์แสนหกปียี่สิบ สี่ห้า สี่สามเก้าผ่อนอยู่ เจ็ดพันสี่ร้อย ส่วนคันนี้เป็นไฮบริด ที่ราคาประหยัดที่สุดแล้วนะครับไมล์แสนห้าครับปี สองพันยี่สิบ หนึ่งจุดแปด ไฮบริด Entry นะครับเป็นสีเทาฟ้านะราคาดีครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ผ่อน แปดพัน จบนะได้รถประหยัดน้ำมันครับสูงสุด ยี่สิบสี่ โลลิตรแบบไฮบริดนะครับหาติดมือสองนะครับเพชรยนต์เรามีหลากหลายเลยไฮบริดมีนะเบนซินมีไฮบริดแบบ สี่แสน กว่าบาทเนี่ย สี่แสนเจ็ดหมื่น เนี่ยก็มีนะครับหารุ่นไหนแบบไหนลองทักเข้ามาได้แต่คันนี้ครับเป็นอีกหนึ่งคันที่ผมเชียร์นะ หาอัลติสไฮบริดผมว่าเล่นตัว Mid อะดีกว่าตัว Entry ตะกี้และราคาคุณเพิ่มแค่หมื่นเดียว นะคันนี้ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับเลขไมล์แสนสอง ราคาดีมากนะครับทะเบียน เก้าศูนย์ห้าเจ็ด นะครับอัลติสครับ หนึ่งจุดแปด ไฮบริด Mid ไมล์แสนสองนะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน เองตะกี้ผ่อน แปดพัน เนอะสีเทาฟ้า ตัวเนี้ยคุณได้หน้าจอทัชสกรีนนะคุณได้กล้องถอยคุณได้เบาะหลังพับได้นะครับคุณได้เบาะคนขับปรับไฟฟ้าเพิ่มมาประมาณ ห้าหก ฟังก์ชันเนี่ย นะแล้วก็ได้ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับ คุณได้เพิ่มมา หก เจ็ด แฟง หก เจ็ด ฟังก์ชันแต่คุณเพิ่มแค่ หนึ่งหมื่น บาทปีเดียวกันนะครับไม่น้อยกว่าด้วยโคตรคุ้มครับผ่อน แปดพันสองร้อย นะสนใจทักเข้ามาเดี๋ยวส่งรายละเอียดให้คุณดูเพิ่มเติมทางไลน์นะครับติดต่อหาผมครับเป็กผู้จัดการฝ่ายขายได้โดยตรงเลยนะศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ครับ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง เดี๋ยวดูแลเคสให้นะครับหาอัลติสนะไม่ว่าจะไฮบริดจะเบนซินนะครับลองทักมาปรึกษากันได้นะครับเบอร์ด้านล่างได้เลยมาดูคันนี้ครับหนึ่งสามศูนย์ห้าเออคันนี้ก็น่าใช้นะสี่สองเก้าครับ เป็นอัลติสโฉม new นะไมล์แสนเจ็ดครับราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ครับใครหา หนึ่งจุดหก จี นะคันนี้ราคาประหยัดและสวยมากนะนะครับแอร์หลังมีแล้วช่วงล่างปีกนกคู่แล้วสี่สองเก้าผ่อนอยู่ เจ็ดพันสองร้อย นะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์หนึ่งบ้านนะครับนะผมว่า สี่แสน ต้นๆเนี่ยซื้อได้แล้วนะออกมาใหม่เกือบ เก้าแสน นะประมาณ แปดแสนเจ็ดหมื่น ใช่ไหมตอนนี้เหลือสี่สองเก้าหายไปเกินครึ่งนะครับฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันสองร้อย ครับได้อัลติสที่อึดคุ้มทนแบบนี้ไปใช้งานต่อยาวๆนะครับและสีขาวคันเนี่ยผมว่าสวยนะเคยรีวิวเดี่ยวงานมันเข้ามาใหม่ทักเข้ามาขอรายละเอียดครับขอคลิปมาดูได้นะเอามาดูโซนนี้ครับมีอัลติสจอดอยู่ประมาณ สี่ห้า คัน นะมี gen เก่า gen minor change นะจอดสองคันแล้วก็มี gen ใหม่จอดอยู่สองคันครับเดี๋ยวจะพาให้ดูพาดูให้ครบอ่ะมาดูคันนี้ครับเก้าหกเจ็ดสาม อ่ะเดี๋ยวขอส่องก่อนมีปี สิบแปดจุดสิบเก้า คันหนึ่งแล้วก็ปี สิบเก้า คันหนึ่งนะโฉมนี้เขาผลิตถึงปี สิบเก้า กลางปีนะครับคันนี้อ่ะคันนี้ปี สิบเก้า ครับไมล์แสนสี่ราคาอยู่ สามเจ็ดเก้า สามเจ็ดเก้า ผ่อนอยู่ หกพันสามร้อย ตลอดสัญญาครับนะได้ gen minor change เครื่องยนต์มันเป็นบล็อกเดียวตัวใหม่ครับแต่สิ่งที่เขาไม่มีนะหนึ่งเลยช่วงล่างเขายังเป็นแบบคานอยู่เป็นแบบอ่าเป็นคานติดเนาะล้อล้อซ้ายล้อล้อล้อซ้ายล้อขวามัน ถ้ามันยกมันก็ยกด้วยกันนะครับเพราะมันมีคานยึดติดแต่ถ้าเป็นตัวใหม่มันแยกอิสระแล้ว แล้วก็ตัววิทยุเขายังเชื่อมต่อบลูทูธไม่ได้นะ นะครับอันนี้คือข้อเสียเลยนะสำหรับผมนะแต่เครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะครับช่วงล่าง ตัวใหม่ดีกว่าแล้วก็แอร์หลังไม่มีนะครับแต่ราคาผมว่ามันใกล้กันแล้วนะสามปลายกับสี่ต้นอ่ะ กั้นใจไปเอาตัวใหม่ดีกว่านะครับใหม่ไปหนึ่งปีและฟังก์ชันดีกว่าส่วนคันนี้ครับปี สิบแปดจุดสิบเก้า ไมล์แสนสองเข้ามาใหม่ทะเบียน เก้าหกเจ็ดสามนะสิบแปดปลายปีจุดสิบเก้าครับรถประจำตำแหน่งหมดสัญญาเช่า หนึ่งจุดหก จี สามแสนหกหมื่นเก้าพัน คันนี้ผ่อน หกพันหนึ่งร้อย นะใครหาอัลติสครับ gen นี้ถ้าอยากได้ผ่อนเบาๆนะครับคุณก็มาเล่น gen นี้ได้นะคันนี้ปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะไมล์แสนสองครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ผ่อน หกพันหนึ่งร้อย ถ้าคุณเครดิตดีนะแล้วผ่อนเจ็ดปีคุณได้ rate นี้เลยนะครับเพชรยนต์เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยครับสนใจทักมาได้เลยนะเบอร์โทร ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ครับ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่งห้าสอง ครับมาดูโซนนี้ครับมีอัลติสอีกสองคันเรามาเก็บสองคันสุดท้ายกัน นะครับไฮบริดพรีเมียมนะไฮบริดพรีเมียมผมมีสีดำมีสีขาว สีขาวนี่มีปีเบ็ดกับยี่สิบสองสีดำมีปีเบ็ดครับราคาจะเท่ากันเลยนะสำหรับปีเบ็ดก็คือ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน แต่ไปเอาสีขาวดีกว่านะสีขาวแล้วไมล์มันน้อยกว่าไมล์มันแสนห้าคันนี้ไมล์มันแสนหกนะครับราคาเท่ากันเลยห้าห้าเก้าไฮบริดพรีเมียมมันคือตัวมิดที่อัปเกรดสามฟังก์ชันหนึ่งอ่าสามแบบแล้วกันหนึ่งล้อครับจากสิบหกเป็นสิบเจ็ดนะสองมี blind spot monitor สามมี cruise control ให้ที่เหลือเหมือนกันออกใหม่เพิ่ม สองหมื่น นะเปลี่ยนชื่อจากมิดเป็นพรีเมียมเพิ่มสามฟังก์ชัน นะครับใครสนใจก็เนี่ยห้าห้าเก้าแต่ถ้าคุณไปเล่นตัวมิดก็สี่แปดเก้านะครับมีกล้องถอยมีจอ touch screen เบาะคนขับปรับไฟฟ้าเบาะหลังพับได้แอร์หลังมีให้เหมือนกันสิ่งที่เขาไม่มีคือล้อแม็ก blind spot cruise control นะครับอ่าเป็นระบบช่วยขับขี่เนาะล็อกความเร็วนะครับใครสนใจ gen ประมาณนี้ผมมีสีขาวห้าห้าเก้าสีดำคันนี้ก็ห้าห้าเก้าปียี่สิบเอ็ดแล้วก็มีปียี่สิบสองสีขาวคันนั้นจะห้าเจ็ดเก้าอ่าใครสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ครับ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง สีขาวคันนี้รู้สึกจะเป็นปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด ไมล์แสนสามนะราคาจะประมาณสี่ห้าเก้านะครับไมล์มันน้อยกว่าคันอื่นมันก็เลยจะ ราคาก็ขยับ สองสาม หมื่นประมาณนี้นะครับนะใครสนใจนะครับ Altis มือสองนะหรือ Corolla Cross แบบนี้ก็มีเยอะนะ Cross แบบนี้รู้สึกผมเริ่มห้าไปปลายนะปีเบ็ดเริ่มห้าไปปลายแต่ถ้าคุณอยากได้แบบ ไมล์สองหมื่นเงี้ยปียี่สิบสองจุดยี่สิบสามที่มันเป็น gen Sport Plus อ่ะ ก็หกกว่าๆนะครับอยากได้ Corolla Cross อยากได้ Altis ทักมาปรึกษากันได้ติดต่อหาผมครับเป็กผู้จัดการฝ่ายขายได้โดยตรงศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่วันนี้มาอัปเดตประมาณนี้เนาะหวังว่าจะมีสักคันที่ชอบนะครับชอบคันไหนทักมาปรึกษากันได้วันนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดครับอัปเดตรถสวยแบบนี้ที่เพชรยนต์วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ